สวัสดีคนวันอังคาร วันอังคารดวงรายสัปดาห์ สิบหกถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูดวงส่วนตัวหรือสั่งของสั่งวัตถุมงคลอาจารย์เน้นย้ำให้ทักมาที่เพจ Facebook นะ คนวันอังคารดวงดีมีเงินมีทองมีโชคมีลาภ สัปดาห์นี้กดไลค์กดแชร์ไว้เลยแล้วฟังให้จบ มันเป็นอะไรที่เราเองพอจะมีเงินเหลือ เริ่มเหลือกิน เริ่มเหลือเก็บ เห็นไหมสัญลักษณ์ขี้งก ขี้เหนียว ประหยัด มัธยัสถ์ อดออม หวยออนไลน์ หวยต่างประเทศให้โชคให้ลาภ ถ้ามันซื้อหวยไทยไม่ถูกเลย ลองดูออนไลน์ ลองดูต่างชาติ ลองไปลาว ลองไปฮานอยดูบ้างนะจ๊ะ โชคลาภเด่น การเจรจาช่วงนี้ก็โดดเด่น ใครที่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้ จะมีโอกาสได้กลับมาคุย กลับมาเคลียร์ กลับมาปรับความเข้าใจ บางคนได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นวันอังคารอาจารย์จะแนะนำตัวนี้ หน้ากบาท สัญลักษณ์ของงูกินหาง การกลับมารักใคร่กลมเกลียว การกลับมาสามัคคีปรองดอง ความรักใครมีปัญหาก็จะกลับมาดีเหมือนเดิม งูกินหางเนี่ยช่วยในเรื่องของความรักความสามัคคี ความรักใคร่ความกลมเกลียวเสริมเสน่ห์ แล้วเงิน ที่อาจารย์บอกอะจะเก็บเงินอยู่เห็นไหม มันมีกินมันไม่มีหมดอะ มันมีกินมันไม่หมดอะ มันไม่อดกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดเนี่ยแหละคือคุณสมบัติของงูกินหาง บอกเลยนะขายดีมาก ออกดีมาก ใครสนใจก็สั่งนะ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะ ของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางนะจ๊ะ ของดีนะ บอกเลยว่าดีจริงๆ ไม่เชื่อก็ลองดู เรื่องของการงาน มันมีข้อเสนออะไรใหม่ๆ ที่อาจารย์มองว่ามันท้าทาย เห็นไหมล่ะสิงโตอ่ะ อุปสรรคปัญหาและความท้าทาย แต่คุณรับมือได้ ควบคุมสถานการณ์ได้ บางคนอาจจะได้ไปทำงานเมืองนอกเมืองนาได้ไปต่างประเทศ บางคนอยากทำอะไรใหม่ๆที่ท้าทายตัวเอง ธุรกิจออนไลน์ขายของออนไลน์ทำคอนเทนต์ทำโซเชียล หรือมีคนชักชวน ไพ่ใบเนี้ย เป็นไพ่แห่งความสำเร็จ ถึงแม้ว่าเป็นความสำเร็จที่ไม่ได้มาโดยง่าย แต่สุดท้ายเราต้องใจดีสู้เสือ ใจดีสู้เสือสู้แล้วก็ลุย มีคนช่วย มีคนให้โอกาส เพราะฉะนั้นเงินดี งานดี โชคลาภโดดเด่น เลขเด่นเลขมงคลคือเลขสอง เลขแปด เลขสี่ ไปสลับกันเอาก็แล้วกัน ย้ำเรื่องของออนไลน์โดดเด่น การต่างประเทศโดดเด่น การปรับความเข้าใจ ความรักก็เหมือนกัน ใครที่ง้องแง้งระหองระแหงกันมาก่อนหน้านี้ จะเป็นรักออนไลน์ จะเป็นรักทางไกล มีโอกาสได้กลับมาพูดคุย หรือบางทีคนเก่าๆวนเวียนกลับมาในชีวิตคิดพิจารณาเอา บางคนจับปลาสองมือต้องระวังรักซ้อนมือที่สามด้วย สำหรับคนโสด คนโสดจะเป็นความรักที่มีความแตกต่าง ต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างอายุ ต่างวัฒนธรรมนะ บางคนเจอรักออนไลน์ เปิดแอปหาคู่เลยค่ะ อยู่คนเดียวมันเหงาแม่ อยู่คนเดียวมันเหงา เราก็โหลดแอปหาคู่มาคุยกันได้ ไม่ต้องรีบ จอยๆ คนที่พร้อมที่จะยอมคนวันอังคารได้ คนคนนั้นแหละคือคู่ของคุณนะ แล้วช่วงนี้กระดูกสันหลังระวังให้มาก จุกเสียดแน่นหน้าอกหัวใจระวังให้มากนะ หัวใจและทรวงอกและกระดูกสันหลังระวังสองอย่าง เทพอินเดียให้ขอพรพระแม่อุมาเทวี หรือพระแม่ลักษมีก็ได้ เทพที่เป็นผู้หญิงจะเสริมดวงเสริมกำลังเรา สำเร็จสมหวังดังใจศัตรูหมู่มารแพ้พ่าย นี่คือคนวันอังคารในสัปดาห์นี้ค่ะ อยากได้พญานาค อยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ